สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะคะ สวัสดีวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ เรื่องของโจทย์ปัญหาการหารทศนิยมอ่ะวันนี้การบ้านที่ครูให้ไปนะคะ ในหน้าที่ เจ็ดสิบสอง เนาะ ข้อที่เหลือครูได้อธิบายข้อที่หนึ่งกับข้อที่สามไปแล้วอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาเฉลยพร้อมกันนะคะ ข้อที่เหลือที่ฝากไปเป็นการบ้านเนาะอ่ะในหนังสือเล่มนี้นะคะ โชว์นิดนึงอ่ะหนังสือเล่มแบบฝึกหัดเล่มนี้ นักเรียนเปิดหน้าที่ เจ็ดสิบสอง ไว้รอเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยไปพร้อมๆกัน ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยอ่ะมาดูข้อแรกก่อนนะคะ ข้อแรกข้อที่หนึ่งอ๋อทิพรัตน์ถีบจักรยานนะคะ รอบหมู่บ้านได้ระยะทาง หกจุดสามห้า กิโลเมตร อ่าใช้เวลา สองจุดห้า ชั่วโมง ทิพรัตน์ถีบจักรยานเฉลี่ยชั่วโมงละเท่าไหร่อ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ประโยคสัญลักษณ์ก็คือระยะทาง หกจุดสามห้า ตั้งหารด้วย สองจุดห้า ชั่วโมงนั่นเองนะคะอ่าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมอ่าเด็กๆจับไปตั้งหารกันนะคะ ก็จะได้คำตอบเนาะนักเรียนอย่าลืมตอบแบบเขียนย้อนโจทย์ด้วยนะคะ ก็คือทิพรัตน์ถีบจักรยานเฉลี่ยชั่วโมงละอ่าชั่วโมงละคำตอบก็คือ สองจุดห้าสี่ นะคะ กิโลเมตรอ๋อ สองจุดห้าสี่ กิโลเมตรนะคะ เป็นคำตอบอ่าโอเค ต่อไป ข้อที่สองอ่าข้อนี้ครูอธิบายไปบ้างแล้วเนาะ ก็คือยกตัวอย่างให้ไปในคลิปที่แล้วนะคะอ่ะโอเค ข้อที่สองค่ะอ่ะมาดูข้อสองกันต่อเลยนะคะ สุชาวดีซื้อมังคุด สิบสี่จุดห้า กิโลกรัม จ่ายเงินไป ห้าร้อยเจ็ดจุดห้าศูนย์ บาท มังคุดราคากิโลกรัมละเท่าไหร่อ่ะข้อนี้ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ ห้าร้อยเจ็ดจุดห้าศูนย์ นะคะ ตั้งหารด้วย สิบสี่จุดห้า นั่นเองอ่ะเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมอ่ะหาร สิบสี่จุดห้า เสร็จปุ๊บเราก็จับมาหาผลลัพธ์ได้เลยนะคะอ่ะเวลาเราเจอทศนิยมหารกับทศนิยมเนาะเราจะทำตัวหารให้เป็นจำนวนนับนะคะ ก็คือทำ สิบสี่จุดห้า ตรงนี้ให้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นั่นเองอ่ะเวลาทำให้เป็นจำนวนนับเราก็จะต้องหา ตัวเลขนะคะจำนวนเต็มมาคูณเนาะถ้าเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเราจะคูณด้วยสิบอ่าถ้าเป็นสองตำแหน่งเราจะคูณด้วยหนึ่งร้อยถ้าเป็นสามตำแหน่งต้องการทำให้เป็นจำนวนนับเราก็จะคูณด้วย หนึ่งพัน อ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือต้องจับ มาคูณด้วยสิบทั้งเศษและ ส่วนก็คือคูณทั้งตัวตั้งแล้วก็ตัวหารนั่นเองนะคะอ่าก็จะได้เป็นถ้าคูณด้วยสิบก็คือเลื่อนจุดไปทางขวามือหนึ่งตำแหน่งนะคะเลื่อนจุดไปทางขวามือหนึ่งตำแหน่งอ่ะก็จะกลายเป็น ห้าพัน เจ็ดสิบห้า อ่าห้าพันเจ็ดสิบห้า หารอยู่กับอ่ะครูขอเขียนในรูปของเศษส่วนแล้วกันหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะคะแล้วเราก็จับขึ้นไปหารได้เลยนะคะ อ่ะจับขึ้นไปหารได้เลยก็จะได้เท่ากับสามสิบห้านะคะเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ ก็คือ มังคุดนะคะราคากิโลกรัมละ สามสิบห้าบาทนั่นเองนะคะสามสิบ ห้าบาทอย่าลืมเขียนย้อนโจทย์ด้วยนะคะ อ่าสามสิบห้าบาท อ่าโอเคข้อที่สองนะคะ อ่าไปดูข้อที่สาม ข้อที่สามครูอธิบายไปบ้างแล้วเนาะก็คือ อ่าผลไม้น้ำผลไม้นะคะ สิบจุด ห้า ลิตรตั้งหารด้วย หนึ่งจุดห้า นะคะอ่าหาผลหารออกมา เนาะเราจะได้ทราบว่าเรณุกาบรรจุน้ำผลไม้ได้ทั้งหมดกี่ขวดอ่าเราหาผลหารออกมาข้อนี้ ตัวหารเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งต้องการทำให้เป็นจำนวนนับ ก็คือทำ หนึ่งจุดห้า ให้เป็น สิบห้า ก็คือคูณด้วย สิบ เข้าไป เวลาคูณต้องคูณทั้งตัวตั้งแล้วก็ตัวหารนะคะอ่าเลื่อนจุดก็เช่นเดียวกันเวลาคูณด้วย สิบ หนึ่งร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน ใช้วิธีการเลื่อนจุด อ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้คูณด้วย สิบ เราก็จะเลื่อนจุดไปทางขวามือหนึ่งตำแหน่งนะคะกลายเป็น อ่าหนึ่งร้อยห้า หารด้วย สิบห้า นั่นเองอ่า ก็จะได้เท่ากับ อ่าสิบห้า เจ็ดนะคะหนึ่งร้อยห้า เนาะอ่าเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ เรณุกาบรรจุน้ำผลไม้ได้ เจ็ดขวดนั่นเองนะคะเจ็ดขวด อ่า ต่อไปข้อที่ สี่ ทวิชานะคะขายหมึกกิโลกรัมละ สองร้อยเจ็ดสิบจุดสองห้า บาทได้เงินจากลูกค้าทั้งหมด สองพันสี่ร้อยสามสิบสองจุดสองห้า บาทเขาถามว่าทวิชาขายหมึกได้ทั้งหมดกี่กิโลกรัมอ่าเพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้ก็คือจำนวนเงินทั้งหมดนะคะ สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง จุดสองห้า อ่าหารด้วย สองร้อยเจ็ดสิบจุดสองห้า นั่นเอง อ่าข้อนี้เหมือนเดิม ทำตัวหารให้เป็นจำนวนนับนะคะก็คือทำ สองร้อยเจ็ดสิบจุดสองห้า ตรงนี้ให้เป็นจำนวนนับให้เป็นสอง หมื่นเจ็ดพันยี่สิบห้า อ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะต้อง คูณด้วย หนึ่งร้อยนั่นเองนะคะเวลาคูณก็คูณทั้งตัวตั้งตัวหารอ่ะคูณด้วยหนึ่งร้อยแสดงว่าเราต้องเลื่อนจุดไปทางขวามือสองตำแหน่งอ่ะก็เลื่อนไปจึ๊บหนึ่งตำแหน่งสองตำแหน่งจุดก็จะไปอยู่ข้างหลังเลขห้าเห็นไหมคะกลายเป็นจำนวนนับเรียบร้อยแล้วอ่ะตัวตั้งก็เช่นเดียวกันเลื่อนไปสองตำแหน่งหนึ่ง สอง อ่ะข้อนี้ก็จะกลายเป็นสอง แสนสี่หมื่นสามพัน สองร้อยยี่สิบห้า หารด้วย อ่ะตัวเลขจะเยอะนิดนึงนะคะหารด้วย สองหมื่น อ่ะสองหมื่น เจ็ดพันยี่สิบห้า อ่ะเสร็จแล้วเราก็จับมาหารกันนะคะ ได้คำตอบเป็น ทวิชาขายหมึก ได้ทั้งหมด อ่ะเก้ากิโลกรัมนะคะเก้ากิโลกรัมนั่นเอง อ่ะนักเรียนดูคำตอบของเราด้วยนะว่า ถูกต้องไหมนะคะอ่าถ้าไม่ถูกต้องแก้ไขให้ถูกต้องแล้วดูซิว่าเราผิดเราผิดตรงไหนนะคะเลื่อนจุดทศนิยมถูกต้องไหมนะคะเวลาเลื่อนจุดทศนิยมอย่าเลื่อนแค่ตัวหารนะต้องเลื่อนทั้ง ตัวหารเลื่อนไปกี่ตำแหน่งตัวตั้งก็อย่าลืมเลื่อนจุดทศนิยมไปด้วยนะคะอ่ะโอเคไปดูข้อสุดท้ายกันข้อที่ห้า อ่ะพ่อขับรถนะคะพาครอบครัวไปต่างจังหวัดเป็นระยะทาง สามร้อยสามสิบเอ็ดจุดสองเจ็ดห้า กิโลเมตรนะคะลูกคำนวณการใช้น้ำมันเฉลี่ยได้ สิบจุดห้า กิโลเมตรต่อหนึ่งลิตร การขับรถในครั้งนี้ใช้น้ำมันทั้งหมดกี่ลิตรอ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้เราต้องจับระยะทางนะคะทั้งหมด ตั้งอ่า สามร้อยสามสิบเอ็ด จุด สองเจ็ดห้า ตั้งนะคะหารด้วย อ่า หารด้วยน้ำมันที่ใช้นะคะเฉลี่ย เออโทษทีหารด้วย ระยะทางที่ใช้น้ำมันเฉลี่ยต่อหนึ่งลิตรก็คือ สิบจุดห้า อ่าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ข้อนี้เหมือนเดิมเนาะตัวหารต้องทำให้เป็นจำนวนนับนะคะก็คือ สิบจุดห้า ทำให้เป็น หนึ่งร้อยห้า ด้วยการเลื่อนทศนิยมไปหนึ่งตำแหน่ง เนาะอ่าเพราะฉะนั้นตัวตั้งก็ต้องเลื่อนไปหนึ่งตำแหน่งเช่นเดียวกันก็จะได้เป็นสามร้อย อ่าโทษที สามพันสามร้อยสิบสองจุดเจ็ดห้า หารอยู่กับหนึ่งร้อยห้า อ่ะหารอยู่กับหนึ่งร้อยห้าได้เท่ากับ คำตอบเราก็ตั้งหารได้เลยนะคะตั้งหารยาว อ่ะเราต้องตั้งหารยาวเนาะเพราะว่าเวลาเจอตัวหารที่เป็นตัวเลขตั้งแต่สองตำแหน่งขึ้นไปนะคะ อ่าเป็นตัวเลขตั้งแต่สองหลักขึ้นไปให้ ตั้งหารยาวนะคะจะได้ไม่งงอ่ะเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะได้เป็น อ่ะอย่าลืมทวนคำคำถามด้วยก็คือการขับรถครั้งนี้นะคะใช้น้ำมันทั้งหมด สามสิบเอ็ด นะคะจุดห้าห้าลิตรนะคะ สามสิบเอ็ดจุดห้าห้า ลิตร อ่า สามสิบเอ็ดจุดห้าห้า ลิตร อ่าเป็นคำตอบห้าข้อเป็นยังไงบ้างเอ่ยนักเรียนทำได้ทุกข้อไหมถ้าใครทำได้ทุกข้อแสดงว่า ยอดเยี่ยมเลยนะคะแสดงว่า เข้าใจแล้วเนาะโอเคใครที่ผิดข้อไหนก็แก้ไขให้ถูกต้องนะคะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาทบทวนกันอีกทีนึงนะคะอย่าลืมไปทำข้อสอบใน Google Form ด้วยนะจะได้ไม่ต้องทำทีเดียว อ่ะไปดูการบ้านในวันนี้กันนะคะการบ้านในวันนี้อยู่ในหน้าที่เจ็ดสิบสามนักเรียนเปิดหน้าเจ็ดสิบสามต่อเลย อ่าหน้าเจ็ดสิบสามนะคะจะเป็น แบบ อาจจะเป็นโจทย์ปัญหาเหมือนกันให้นักเรียนแสดงวิธีทำเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะครูจะแสดงวิธีทำให้ดูก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาหาคำตอบพร้อมกันก่อนเขาบอกว่านิพาดานะคะซื้อเสื้อยืดเพื่อทำเสื้อทีมสำหรับเพื่อนๆนะคะและตนเองราคาตัวละ เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า บาทเป็นเงินทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุดห้าศูนย์ บาทกลุ่มของนิพาดามีทั้งหมดกี่คนอ่ะถ้าเราเขียนออกมาเป็นประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้ก็คือ นำจำนวนเงินทั้งหมดตั้งนะคะก็คือ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุดห้าศูนย์ หารด้วย เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า นั่นเองเพราะฉะนั้นแสดงวิธีทำอ่ะเราก็ เขียนบรรทัดแรกที่เป็นตัวตั้งก่อนก็คือนิพาดาซื้อเสื้อยืดเป็นเงิน ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุด ห้าศูนย์ บาทนะคะเสื้อยืดราคาตัวละบรรทัดที่สองก็จะเป็นตัวหารนะคะ เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า บาท อ่าเสร็จแล้วบรรทัดที่สามจะเป็นบรรทัดที่เราต้องการหาคำตอบก็คือ กลุ่มของนิพาดามีทั้งหมดกี่คนบรรทัดที่เป็นคำตอบตรงนี้อย่าลืมจับประโยคสัญลักษณ์มาเขียนด้วยนะคะก็คือ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุดห้าศูนย์ หารอยู่กับ เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า นะคะอ่ะ ข้อนี้ก่อนที่เราจะไปตั้งหารเนาะเราต้องทำตัวหารนะคะก็คือ เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า ตรงนี้ให้เป็นจำนวนนับก่อนก็คือการเลื่อนจุดไปสองตำแหน่งนะคะอ่าเลื่อนจุดไปสองตำแหน่งก็จะกลายเป็น เก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า อ่า เก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า อย่าลืมเลื่อนตัวหารแล้วก็ต้องเลื่อนตัวตั้งด้วยนะคะ อ่าตัวตั้งก็ต้องเลื่อนไปสองตำแหน่งเช่นเดียวกันก็จะกลายเป็น อ่า ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ ห้าหมื่นเจ็ดพัน สี่ร้อยห้าสิบ นะคะอ่าแล้วเราจับมาหารกันได้เลย นะคะนักเรียนไปตั้งหาร หารสั้นก็ได้อ่าหารยาวเนาะหารสั้นไม่ได้เพราะว่าตัวตัวหารมัน ตั้งสามตำแหน่งนะคะ ถ้าเป็นตัวหารตั้งแต่สองตำแหน่งขึ้นไปให้เราตั้งหารยาว อ่าข้อนี้เราไปตั้งหารเลยอ่าหาพื้นที่ว่างก่อน ตรงนี้ละกันนะคะอ่าครูตั้งหารให้ดูเลยก็คือ ห้าหมื่นเจ็ดพัน อ่าสี่ร้อยห้าสิบหารด้วย เก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า อ่าข้อนี้ เราต้องทำสูตรคูณ เก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า แม่ เก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า อ่ะ เรามาตั้งสูตรคูณกันเลย เก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เอาค่าประมาณเนาะ อ่ะ เก้าพัน ก็คือประมาณห้า อ่ะห้าหรือหกนะคะเอาหกก่อนแล้วกันอ่ะหก หกห้าสามสิบใส่ศูนย์ทดสาม เนาะหกเจ็ด สี่สิบสองทดไว้อีกสามเป็นสี่สิบห้าอ่ะเราใส่ห้าทด สี่หกห้าสามสิบทดไว้อีกสี่เป็นสามสิบสี่อ่ะใส่สี่ทดสามนะคะ เก้าหก หกคูณเก้าห้าสิบสี่อ่ะทดไว้อีกสามเป็นห้าสิบเจ็ดอ่ะพอดีเลยค่ะ หารลงตัวพอดีเลยก็คือได้หกนั่นเองนะคะได้หกก็คือ ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบพอดีเป๊ะๆเลย อ่าลบออกมาแล้วก็เหลือศูนย์ โอเคคำตอบของเรานะคะ ได้เท่ากับ หกคนนั่นเองอ่ะกลุ่มของนิพาดามีทั้งหมด หกคนนะคะมีทั้งหมดหกคน อ่ะโอเค เราไปเขียน อ่ะตามนี้นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้มีการบ้านนะคะก็คือข้อที่เหลือนั่นเอง อ่าวันนี้นะคะการบ้านก็คืออยู่ในหน้าเจ็ดสิบสามเหมือนเดิมตะกี้ครูยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้น ฝากเด็กๆไปทำเป็นการบ้านในข้อที่เหลือก็คือข้อที่สองกับข้อที่สามนะคะแสดงวิธีทำ เนาะแสดงวิธีทำแล้วก็ตอบ เหมือนขั้นตอนเหมือนกับที่คุณครูยกตัวอย่างไปเลยนะคะอ่าวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะอย่าลืมทำการบ้านก่อนที่จะมาดูคลิปเฉลยนะคะทุกครั้งนะคะเราจะได้ทำความเข้าใจไปด้วยเราจะได้ทำข้อสอบได้เนาะอ่าสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ